แซ่บบ่แซ่บเนาะโอ้เอาเอาเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บโอ้ยเนาะเบิ้งเบิ้งขึ้นเบิ้งก่อนจักหน่อยหนึงเอ๊บโอ้ยขออนุญาตบาดคำเฮ็ดหยังลาบป่าบ่ปลาแซ่บบ่แซ่บก็ให้เบิ่งเอาแล้วว่ะอ่าเดือมคักปัญญังเนาะโอ้ยเอาพอได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าหมู่บ้านเนาะก็ซอยกันอยู่ในบ้านเนาะอันเฮาซื้อส้มเริ่มมาต้อนเด้อสู่กันกินเด้อโดยโดยโดยเอาแบ่งกันคนละลูกสองลูกนี่ละกินข้าวอิ่มแล้วก็กินส้มบานนี่ผู้ลีละแก้ข้าวไปนำเนาะต้อง
นี่
พอได้
แม่บอกข้าวชามนั้นเขาตำให้พวกลูกเอาเมื่อปัดกันหมด
ฮะ
คืนคนข้าวให้
เขาให้เจ้าตำ
โดย โดย
ตำให้แต่เฮานี้
โดย
ของฝากจากเจ้านี่บ่
บ่
น้ำใจ
เออ
โอ้ใช้มาเบิ่งอยู่หั่นอันนี้บ่ก็ชอบอันนี้อันนี้เจ้าตำบ่
โดย
เป็นเขาให้
โดย
โอ้เออเออเอออันนี้นี่ก็คือตำเอาให้ไทเฮาเนาะ
โดย
โอ้ยบ่เป็นหยังเด้อเอ้ยเด้อบ่เป็นหยังขอบใจหลายๆเอาไว้กินเจ้าหั่นเด้อก็ชอบเข้านี่นั่นลูกเจ้าแห่งหลายคนอยู่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กล้วยนี่เป็นของผู้เฒ่าคนเฒ่าเพิ่น
โดย
อืม
แต่ลาวขายสิบห้าพัน
เราขายในสิบห้า
โดย
เครือหนึ่งสิบห้าพันกีบ
<laughs>
แม่เจ้าไปซื้อแหละลูโตนว่าซั่นซะ
โดย
อ่าก็เลยเอ้าคือให้เครือหนึ่งสามพันไปเลย
โดย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
อ๋อเออเออ
โดย
อันนี้บ่ล่ะอืมอันนี้เครือหนึ่งเออตัวนี้งามตัวนี้มีแต่เครือตึงๆเนาะ
โดย
สองแล้ว
สามแล้ว
สามสี่ตัวนี้บ่
สี่ โดย
อ๋อเรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะขับออกไปบางหนึ่งนี่ออกไปโหลดคลิปช่วงนั้นอยู่ในระหว่างอ่ามั่งเนาะอยู่ในระหว่างลื้อถอนมาอีกบาทนี้หายเกลี้ยงบาทนี้ฮาโตเอาถือว่าถอนเนาะ รื้อม้างออก ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังเหลือนิดๆหน่อยๆพี่น้องเนาะพวกไม้พวกตอกเพิ่นนี่แหละมีแต่หา หาแนวมามางัด ออก ค้อนตีนี่บ่ตูนว่าผู้คงสิ ยากอยู่มีแต่ตะปู ตะปูมีแต่เล่ม สิบ สิบสองแต่ละเล่มนะ มีแต่ตะปูใหญ่ๆเนาะ แต่ว่ามีเหล็กแสลงงัดนี่คักอยู่พี่น้องเอ้ย เอาถือว่าสาวน้ำเฮือนเซเนาะกะ มาอีกมื้อนี้คงสิบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องเฮือนเซเราเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของประธานป้อง Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบเจอกันเนาะ อ่าทั้งบ่ตูน ซื้อมักส้มมา สู่เพิ่นกิน บ่แม่นกินข้าวบ่นั่นหรือว่าจังใดพี่น้อง พอดีแล้วฉันบ่ตูนสิเอามักส้มมักเกี้ยงนี่ล่ะไป ต้อนไปฝากเพิ่นหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มเนาะหาแนวส้มๆนี่แหละส้มๆหวานๆรองคอเพิ่นลงน้ำ เนาะ ฮะคือถอนเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ เรื่องปรับดินปรับรอนเนาะพี่น้องเรื่องดินนี่ก็ มีแต่กวดแถวนี้แล้วลงโอ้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  อิ่มเรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยคอยนี่เด้อเมื่อวานนี่ล่ม ไปอัน คู่หนึงเนี่ยได้เมื่อวานนี่ อยู่ฝั่งบ่อตูนพี่แหละมันนูนพี่น้องขับปั๊บมันลันจากนี่ลงไปพุทธหาโกมะขามพุทธเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่ตูนว่าซั่นบ่ตัดก็อย่าเด้ออันโกมะขามสองต้นนะว่าซั่นเอาไว้เฮ็ดพรมไว้กินหมากมันว่าซั่น อ่าบัดพอม้างออกแล้วก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ยดินพื้นนี่เนาะ ใหญ่อยู่ในราคาแปดล้านพอซื้ออยู่ ถือว่าโอเคพี่น้องบัดพอม้างปรับนาดินนารอนคักๆแล้วนี่พออึ้งตึงเลยเล่นนี่ ปลูกเขื่อนจัดแจงเป็นระเบียบเรียบร้อยยังเหลือพื้นที่ทั้งด้านดังมองก๊อกน้ำหันนี้ไว้ปลูกผักปลูกหญ้า ไว้เฮ็ดเลินนาบงนาบ้านก็โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่ากว้างอยู่กว้างอยู่ ในราคาแปดล้านคือว่าแล้วเราก็ขายให้เนาะญาติพี่น้องแต่ว่าเป็นผู้อื่นนี่ก็แม่น อ่าขายให้บ่ได้แหละ สิบ่ได้ในราคานี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนมื้อนี้ก็ป๊าด เบิ่งพี่น้องท้องฟ้า ชุดๆถ้าว่าบ่มีลมเนี่ยนี่โอ้ยยันอยู่บ่ได้ซ้ำบ่ตูนว่ะฮ้อนได้ดีรอพี่น้อง เนี่ยแลนฟังนี่ก็แม่นอยู่นี้ ป่ะเดี๋ยวทางบ่ตูนสิเอาส้ม เอาไปให้เพิ่นก่อนพอได้ อ่ากินได้ย่ำเนาะแซ่บบาดนึงก็เอาพี่น้อง นี่แหละคำว่าเพิ่นว่าปั๊บหน้าดินพี่น้องเอ้ยเล่าเข้าเพิ่นนี่ ต้องได้เอาออกแล้วนี่สั้นมันบ่เพียงบ่งาม แซ่บบ่ล่ะ แซ่บเนาะใจเผาเมื่อแท้ แล้วเรียบร้อยแล้วบ่ เฮ้ยเนาะผู้ว่าวนี่โอเคละขอบใจขอบใจ สบายดีเด้อสบายดีเอ้ยเผลอ
บ่
แม่นบ่เอ้าชื่อจังฉัน
บ่แม่น เฮาแม่น้องน้ำ
แม่น้องน้ำชื่อเจ้าเด้
นะน้องหล่า
ชื่อชื่อชื่อไอ้ดา
โดย
อ๋อเอ้ยล่า ชื่อแท้เด้อเนาะ
โดย
อืมอืมกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
ยังให้ผู้เฮ็ดงานกินก่อน
ให้ผู้เฮ็ดงานกินก่อนเจ้าของบ้านน่ะคอยกินน้ำลังเนาะ
โดย โดย
อ่าจ้ำแจ่วก็เอาเนาะ
โดย
<laughs> กะว่าสิได้นอนอยู่บ่มื้อนี้
จักแล้วอ่า
ต้องแอมให้มันทันเด้อเด้อ
<laughs>
ถ้าจังซั่นนี่บ่แห้งแด้น่ะเจ้าสิได้นอนหนาวน่ะ
บ่แห้งโอ้ยเออ
นั่นแหละข่อย
มื้อวานนี้ก็บ่มีบ่นอนเลย
ฮะ
อย่าขึ้นนอนเฮือนยานเฮือนลม
เมื่อวานนี่บ่มีบ่อนนอน
โดย
ไปนอนอยู่ไสเมื่อวานนี่
นอนอยู่คลินิกนี่แหละ
บ่ว่า
บ่ว่าบ่บ่กล้าขึ้นเฮือน
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนบ่ในเฮือนหลังน่ะ มานอนอยู่นี่
เดี๋ยวขอนอน
เออถ้าเจ้าน่ะมาปูกับภาคนอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่
โดย
นอนอาบหมอกอยู่นี่
โดย
อ้าวหุ้ยพี่น้อง ช่างว่าแท้ เอามื้อนี้ก็มีแต่ว่าเอาผ้ากระตรงกระตาดนี่แหละนี่ส่วนที่มันอ่ามันยังบ่ขาดนี่เฮาก็มาแอมมาขังก่อน
โดย
เนาะ
เออ
คือสิพออยู่ดอกเนาะ
โดย
เพราะว่ามันบ่กว้างปานใดในหันกระแม่นน่ะ ผ้ากระตาดน่ะ โดย อันเราพื้นเมื่อคืนนี่เราว่า โดยสำบายดีล่ะสำบายดี แม่นบ่แม่เจ้าว่าสำบายดีเด้อแม่เจ้าว่าบ่ได้ขึ้นไปนอนเฮือนหลังใหญ่เมื่อคืนนี่ เรามานอนนี่เราว่ะ
นอนอยู่นี่แหละ
เราว่านอนอยู่นี่เราว่ะ แม่น
อย่ามันหักแต่หัวได้
ยันหักทับหัวเราว่ะ
เพื่อนมันจะล่มแล้วบ่กล้าขึ้นนี่
เอ ออ่าอ่าคกได้น่ะ สุดแล้ว ของแท้แน่นอนเลยหลี เจ้าตำเข้าไป เนาะ
แบบนี้หลาย
หมูมีแตก
มีแต่มือเลยสิหัก
มีแต่มือเฮานี่แหละ <laughs> โอ้ยใช้เบิ้งเบิ้งเบิ้งไปเบิ้งเพิ่นกินข้าวก่อนเด้อ เพิ่นได้กินได้ยังแน่กินนั่นน่ะ อ้าโธ่แซ่บบ่ แซ่บเนาะโอ้เอาเอาเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ โอ้ยเนาะเบิ้งเบิ้งขึ้นเบิ้งก่อนจักหน่อยนึง เอ๊บโอ้ยขออนุญาตบาดคำเฮ็ดหยังลาบป่าบ่ อ่าแซ่บบ่แซ่บก็ให้เบิ่งเอาเราว่ะ อ่าเดือม คักปัญญังเนาะ โอ้ยเอาพอได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่า หมู่บ้านเนาะก็ซอยกันอยู่ในบ้านเนาะอันเฮาซื้อส้มเริ่มมา ต้อนเด้อสู่กันกินเด้อ โดยโดยโดยเอาแบ่งกันคนละลูกสองลูกนี่แหละกินข้าวอิ่มแล้วก็ กินส้มบานนี่ผู้นี้ละแก้ข้าวไปนำ เนาะ พอได้อ่าทั้งอ้ายๆทั้งพ่อเพิ่นละซอยพี่น้องมีแต่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วก็แม่นพากันนี่แหละเนาะอ่ามุงให้เราเนี่ยได้จังหน่อยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs>
ซอยกัน
ปลากระตงกระตาดก็แม่นหาเอาแถวนี้แหละนี่นี่นี่ได้อยู่คือสิพ่ออยู่ดอกหลังคาตัวเทิงกับสังกะสีกันยังใช้ได้อยู่หรอวะเนาะแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาว่างแล้วไม้แนบเพิ่นไว้พอได้พักพิงชั่วคราวไปก่อนนั่นแหละเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอากินกินพี่น้องเลยโอ้ยแซ่บบ่ทึกแซ่บบ่เออกินหลายๆปุ้ยเบิ่งหั่นอาบอยู่บ่น้ำมันน่ะเจ้าไปเฮ็ดหยังเอ้ยนี่ฮะบ่คือลำแท้อาบน้ำอยู่บ่อาบนี่เด้อน้ำมันเด้อ
เกือบที่ดิน
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
Yo cha te pa on yo cha te no.
อักอันแลนะมันนะ
On yo cha te pa.
อันละอันละนะ
อืม
ไม่ได้
ควันแท้ๆบาทนี่
Pa pa nyo.
กุลุกกุกกัว
Na be. Pa chơ. Nó pa pa.
พอได้ลาบปลาแล้ววะย่อแขกคนเนาะหมู่คู่มาซอยมั่งเฮือนมั่งซ่านกินข้าวช่วงเที่ยงเที่ยงพี่น้องหากแต่ว่าตอนนี้มันก็สิบ่เที่ยงแล้วมันสิบ่ายสองแล้ว
สองโมงสิบ
เย็นได้พี่น้องเลยเนาะเอาก็มีแต่ว่าบ่รบกวนละบัดนี้เด้ออ่ากินต่อกินต่อเอ๊บโอ้ยพี่น้องเอ้ยโดยโดยบ่เป็นหยังฮะ
ป้าบ่าวกลับบ่มันนี่
บ่าวแม่นเฮาสิกลับได้ได้มื้อนี้น่ะเดินทางช่วงแรงๆพุ่นแหละลงไปเก็บการเก็บงานอยู่ทั้งพุ่นก่อนให้มันแล้วมันทั่วแล้วสิขึ้นมาใหม่อ่ากินฮอดเมียนี่ก็แม่นกินฮอดลูกก็แม่นมาหลายมื้อได้เลยเนาะอ่าสิบปลายมื้อแหละมันหล่นพอสมควรแหละนะก็ได้ลงไปก่อนเดี๋ยวขึ้นมาแล้วจังว่ากัน
โดนเลยหมดลูกเมียแล้วเนาะ
โย
จะกอดกันแล้ว
เอาแนวมันแหละตู้เอ้ยอ่า
หน้าหนาวนี่เมียนอนคนเดียวตลอด
อาโกนั่นแหละก็จะว่าเมียจนว่าวะมีผัวก็ซ้ำหมูมีผัวว่าซั่น
แม่ละแม่ละ
อ่าเฮ็ดหยังก็ยังบ่มีเจ้าของอยู่ว่าซั่นเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเนาะเอาก็เบิ่งตามหน้างานอ่าแล้วก็สิได้กลับลงก่อนบัดนี้ลงไปพุ่นละเบิ่งการเบิ่งงานไปเบิ่งงานบ่ตูนรับผิดชอบอยู่บ้านดงบักไฟนำแน่เนาะแล้วก็สิไปเบิ่งนั่นแหละพี่น้องว่าเฮ็ดไปฮอดไสแน่แล้วเทคงเทคานเอาดินเข้าได้บ่หรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวบ่ตูนสิไปเบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าก็คุยกันกับทั้งอ้ายวันพรเพิ่นอยู่พี่น้องทางบ่ตูนได้ล้มอยู่เนาะก็อยู่ในช่วงระหว่างอ่าผ่าไม้ว่าซั่นซะเพราะว่าไม้อยู่ในนาเราน่ะมีก็เลยจ้างคนผ่าเอาหั่นนะมันก็ดีคือกันมันจังอ่าบ่เปลืองค่าใช้จ่ายเฮามันบ่พอในส่วนใดเฮาก็คอยซื้อมาเพิ่มมาเติมเอาเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยนั่น ห้องน้ำแล้วบาดเลยเนาะเฮ็ดจังไดเด้พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าปรับหน้าดินนี่ สิบ่ถมสิบ่ได้บาด อยู่หั่นเป็นก๊อกน้ำ ต้นกระบองพงกระบองเพชรนี่แม่นเอาออกเบิดแหละ มาหันมาพี่ก่อนบาดนี่
สบายดี
โดยสำบายดีแล้ว <laughs> เออ อันสมมติว่า ฮอดมือเพิ่นปรับหน้าดินนี่ เข่านี่เช็ดแนวใดเอา
เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่ ตักออกมั่งออก
ตักออก เป่าก็บ่มี
กระสอบเข่าบ่มี
โดย
ประมาณจักสอบกะได้บ่
จักละหาก็บ่ฮู้ลายกินแหละ
บ่กินหลายแล้ว
โดย
ก็ยังเดือก็สิบ่หลายเนาะ เพราะว่าในส่วนตัวเฮาเด้อ ถ้าว่าได้ปรับดินแล้วนี่มันแน่นอนแล้วพี่น้องแม่นบ่ทีบแถวนี้นี่ เฮาว่าอยากให้ ตักเข้าออก แล้วก็ เฮ็ดให้ใส่กระสอบไว้
โดย
แล้วฮื้อตัวนี้ออกมั่งตัวนี้ออกแล เวลาเฮาปรับหน้าดินน่ะมันจังเพียงมันจังงาม หั่นน่ะอยากให้มันเพียงอยากให้มันงาม
โดย
เฮาได้เสียเงินเสียคำทั้งที่แต่เด้
โดย
เนาะเฮาก็อยากปรับพื้นที่ให้มันเพียงเสมอกันแหละ อ่าเวลาเฮาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ง่าย
โดย
หั่นน่ะ ในส่วนตัวเฮาคิดว่าแนวนั้นหั่นนะ <laughs> อ่า
โดยโดย
อยากให้เอาออก
โดย
อืม บ่แล้วเฮา
แล้วเฮา ย่านคลับ
ยันคลำ
โดย เราออกเขา
ถ้าเอาเข้าออกจากเหล้าในยันคลำบ่
โดย
เพิ่นถือบ่ ยันพิษ
ย่านเพชร มาหาเอาไก่อีกมาจำ
อ๋อ
ชื่อเอาไก่ก่อน
ถ้าว่าสิเอาเข้าออกจากเหล้าหรือว่าสิม้างเหล้านี่
โดย
ต้องซื้อไก่
โดย
มาจ้ำ
โดย
จ้ำพีจ้ำซางนี่บ่เฮ็ด
โดยจำ
จ้ำเข้านี้
วันเผานี่แหละ
จ้ำควันเข้า
โดย
โอ้บอกครอบกล่าวเพิ่นเนาะ
โดย
อืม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  เฮ็ดก็เฮ็ดแหละเฮ็ดได้ซะเนาะ เพราะว่า ถ้าว่าบ่ถ้าว่าเฮาบ่ปรับอยู่หม้องนี้มันมันจังหน่อยมันมันสิบ่เพียงหั้นน่ะพี่น้อง
โดยโดย
อ่าพื้นที่แถวนี้
มันยอมเขาบ่มีกระสอบนี่แหละ
อืม สอบหนึ่งเท่าใดเพิ่นขายอยู่พี่นั่น ฮู้อยู่บ่
สอบหนึ่งสามพัน
สอบหนึ่ง สามพัน
โดย
โอ้ยนึกว่าแพงนะ สอบแบบซี่บ่
เออ
สอบแบบนี้
โดยโดย
โอ้เออๆๆ
นี่หมดมันขาดแล้ว
มันขาดเบิดแล้ว เอาถ้าว่าฮอดมื้อนั้น ถ้าว่าสิเอาข้าวออกอีดีบ่มีกระสอบใส่อีดี
เลย เลยเลย
เดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอก
เลย
อืม อย่าคู่ว่ามันกะว่าประมาณจักสิจักสอบนี่
เฮาก็บ่ฮู้คือกันแล้ว
สิบสอบได้บ่สิบเป่า
ก็ว่าเอ้ย
กลัวบ่
เลย
ฮอดบ่ซาว
ฮอด
ฮอดอยู่บ่ ใช้เบิ่งกะคักเบิ่งดูหั่นไปเบิ่งเปิดให้เฮาเบิ่งนี่ เปิดเบิ่งดู เดี๋ยวสิกะคำนวณเบิ่งนี่ ใส่ อืม หลายเติบเนาะ อันนี้เป็นกระสอบข้าวปลูกบ่
โดย
โอ้อันนี้ไว้ทำพันธุ์ใบปลูกเดือนสิมานี่บ่
โดยโดย
โอ้อ่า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  ข้าวเปลือกหรือว่าข้าว ข้าวให้พี่น้องบ่แม่นข้าวนา
เขาให้
ข้าวให้เพิ่นปลูกในให้เนาะ
โดย
อืม ถ้าว่า โยกย้ายเขานี่แม่นต้องได้จ้ำขวัญเขาเหรอวะต้องมีไก่มีหยังหั่นแหละละว่าในนี้นะพี่น้อง เนาะเอาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้บ่ตูนคิดชนโตซื่อๆหรอกว่าพี่น้องเนาะในเมื่อปรับแล้วเราก็อยากให้มันงาม
ได้ได้
เนาะเพราะว่าไหนๆเราก็ได้จ้างแล้วหั่นนะอันนี้เป็นหยังอันนี้นะ
ลูกอย่าเฮ็ดข้าวหลาม
ฮะ
ข้าวหลาม
บั้งข้าวหลาม
โดย
เพิ่งฮะ มีแล้วบ่นี่
ยังเขาทันลาม
อันนี้ให้แล้วบ่นี่นะ ตัวนี้ได้ใช่มันมันก็มีใยอยู่บ่
ยัง นี่
ยังบ่ทันเผาบ่หรือว่าแนวใด
เลยเลย
อ๋อ บั้งข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวกำ เนาะ
แม่นเขากันเข้าจะตกนอนนาน
ข้าวข้าวแบบซี่บ่ อ๋อข้าวเฮามาให้นะ
ได้เลย
ทางทีมงานเอามาให้นั่นบ่
เลย
โอ้อ่าอ่าอ่า เขาปลูกแค่ชอบนี่เขามีแต่ข้าวแบบนี้บ่พันเดียวนี่บ่
ต่าง
ข้าวตั้งก็มี โอ้อันนี้เนี่ยแม่นหยังอันนี้สัญลักษณ์เพิ่นบ่อันนี้น่ะ
<laughs>
ฮะ บอกคือหยังอันนี้
อันนั้น
ถ้าคนสิมาเปิดเอาเข้าเนี่ยแม่น
บ่เขาใช้แบะแบะหาตายแล้วเราตับมัน
บ่
ได้
ก็นึกว่าอันอันเป็นสัญญาณเตือนคนขโมยนะ
<laughs>
<laughs> ยันว่าเนาะ คนที่ขึ้นมาเอาเหล้ามาขึ้นเอาเข้านี่ ตำมากระลิงนี่มากระดิ่งลังตื้นบาดนี่ บ่แม่นบ่
บ่
เออโยห้อยชนะประตูคิดว่าฉันไม่เฮา
ห้อยยายหมด
โอ้ยันว่าสิแล้วฮือออกดิกริ๊งกริ๊งกริ๊งนี่ตื่นแล้วบาดนี่
แต่เฮือน <laughs>
คนมาลักเอาเขา
ให้ยเกีย
ฮะ เออเนาะสร้างเฮ็ดดอกก็ได้เพราะมันเป็นกระดิ่งแบ้
เลย
แบ้ตาย
ตายแล้วตับ
เหลือแต่มากระลิ่งบาดนี่
เลย
<laughs> เอามีแต่ว่าเฮาสิกลับเด้อเด้อมื้อนี้เด้อ
เลย
สิเดินทางกลับช่วงแรงนี่แหละ
เลย
อ่าพุ่นแล้วกลับลงไปเก็บเวียกเก็บงานก่อน
เลย
เดี๋ยวกลับขึ้นมาแล้วก็จังว่ากันใหม่
เลย
เด้อ
เลย
มีไผแน่มาแจ้งข่าวดีมื้อนี้
ก็เธอกัดโทรก็ใจ
ฮะ
บ่ฮู้
บูฮู้ซ้ำ
โดย
แล้วกันบาทนี่
<laughs>
ฮาโก้ย <laughs> เออเนาะเอากะพุ่นละเดี๋ยวถามเบิ่งทั้งน้องน้ำเนาะ
โดย
อ่าต้อง
นี่ แม่บอก ข้าวชามนั่นเฮาตำให้พวกลูกเอาเมื่อปัดกันหมด
ฮะ
คืนคนข้าวให้
เขาให้เจ้าตำ
โดย โดย
ตำให้ไทเฮานี้
โดย
ของฝากจากเจ้านี่บ่
บ่
น้ำใจ
เออ
โอ้ใช้มาเบิ่งมึงดูหั่น ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่มีกินก็ยังมีน้ำใจแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กับทีมงานอยู่ อันนี้บ่ ก็ชอบอันนี้ อันนี้เจ้าตำบ่
โดย
เป็นข้าวให้
โดย
โอ้เออเออเออ อาโกยพี่น้องเอ้ย
จังว่านั่นแหละบ่าวเฮิมบ่าวหยังก็มอบหมด
นะ ใช้พึ่งให้เฮาเบิ่งดูฮะ งามบ่ อ๋อเข้าให้ เออพี่น้องเอ้ยเราตำตำมาให้ได้มั้งนี่ วิตามินหลายแท้เด้นี่ เข้าให้ อันนี้นี่ก็คือตำ เอาให้ไทเฮาเนาะ โอ
โดย้
ยบ่เป็นหยังเด้อเอ้ยเด้อบ่เป็นหยังขอบใจหลายๆเอาไว้กินเจ้าหั่นเด้อกระชอบข้าวนี่นั่นลูกเจ้าแห่งหลายคนอยู่
โดย ให้เจ้า กิน
ยังให้
เอาให้
ยังให้กินข้าวให้น้ำ
โดย
อืมเนาะพี่น้องเอ้ยเอาขอบอกขอบใจหลายๆ
โดย
เอามัดไว้เด้อ
โดย
เอามัดโลดมัดโลด มัน กระสอบปักใจหนึ่งเราก็ได้ แบ่งให้คนละโลสองโลเนาะ
โดย
เออ <laughs> เอาขอบใจหลายๆเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีล่ะ <laughs> กินข้าวแล้วบ่เจ้าก็ได้ ยังอยู่
โดย
อืมให้เพิ่นกินก้อนบ่
โดยยัง
เออกินเด้อ
โดย
จนว่าบ่มีเหือมีแห้งเด้ <laughs> พอดีบ่าวซื้อส้มไปให้แต่เพิ่นชูเพิ่นกินนั่นแหละกินข้าวกินน้ำอิ่มแหละเนาะมาตอนมาฝากนี่แหละพี่น้อง
โดย
อันนี้นั่นแม่เจ้าว่าสิเอามาให้
โดย
บ่ให้แต่บ่าวนี้
โดยตำมื้อเช้านี้โดย
ตำมื้อเช้านี่
โดย
อ้าโตพี่น้อง บ่เป็นหยังน้องเอ้ย ขอบใจหลายๆฮะ
กล้วยนั่นเราซื้อมาเลย ก็มาตอนอ้าย <laughs> ตัวใดแก่ตัดเลย
กล้วยนี้เจ้าซื้อน้ำเพิ่นซั่นบ่
โดย โดย
เจ้าสิซื้อให้บ่าวนี่
โดย
ฝากทีมงานนี่แหละเนาะ
โดยหมดทีมงาน
เออ
ห้าห้าเขือ
หาเครือพุ่นน่ะ
โดย
เครือเท่าไรล่ะเพิ่นขายให้เจ้า
เรา จะเราไปถามเราอยากได้เครือ เครือสิบห้าแต่ แม่ค่อยให้เครือสามพัน
อ๋อเพิ่นน่ะจะขายสิบห้า
โดย
สิบห้าพันเพิ่นจะขายนะแต่ว่าแม่เจ้าไป
โดย
ขอซื้อน้ำเลยสามพัน
โดยแบบ
เพิ่มมาอีกห้าพันอีก
โดยแบบเราเป็นคนเฒ่าหั้น
ว้าเด้อ อ๋อ
แบบบ่มีครอบครัว ให้ให้เราซื้ออาหาร
อ่าอ่าอ่า โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กล้วยนี่เป็นของผู้เฒ่าคนเฒ่าเพิ่น
โดย
อืม
แต่เราขายสิบห้าพัน
เราขายในสิบห้า
โดย
เครือหนึ่งสิบห้าพันกีบ แม่เจ้าไปซื้อแหละลูโตนว่าซั่นซะ
โดย
อ่าก็เลยเอ้าคือให้เครือหนึ่งสามพันไปเลย
โดย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
อ๋อเออเอออันนี้บ่ล่ะ
โดย
อืมไปไปเบิ่งเนาะงามแท้นี่พี่น้องกล้วยหยังน้อง
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
หากแต่ว่าหวานหอมจะได้กล้วยนี่นะ มันแม่นกล้วยเล็บมือนางบ่ แม่นบ่
แม่นละ
อ๋อ
ตัวนั้นสุกแล้ว
สุกแล้วตัวนี้
โดย
โอ้ยสุกคาเครือเลยนี่พี่น้องเลย เนาะโอ้
โดย
อ๋อ อันนี้เครือหนึ่ง
โดย
ตัวนี้แก่ได้เนาะอันนี้เครือหนึ่ง ตัวนี้ยังบ่ปันไดตัวนี้ ใช้เครือหนึ่ง
ตัวนี้
อืมอันนี้เครือหนึ่งเออตัวนี้งามตัวนี้ มีแต่เครือตึงๆเนาะ
โดย
สองแล้ว
สามแล้ว
สามสี่ตัวนี้บ่
สี่ โดย
อ๋อ
ใส่เลือกเครือหนึ่งอีแม่วะ
เออ ใช้เบิ่งได้ตกเลยเนาะ
แบบนี้คุณละ
ฮะ แม่นบ่นะ
อย่างตัวนั้น
อืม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 แท้เจ้าของเฮือนเราเลยสะ
คุณแล้วคนเฒ่า
หลังนี้
โดย
เพิ่นอยู่กับไผน่ะเนาะ
เราอยู่กับผัวเราลัวผัวเราเป็นไข้
ผัวเป็นไข้
โดย
เอ่อลูกเต้าเพิ่นเด้ไปทางใดเบิด
บ่มี
ลูกเต้าบ่มีเอ้าช่างว่าแท้เราบ่มีลูกเลยบ่
โดย โดย
อยู่มาสองเท่านี่
โดย
บ่ว่า
บ่มีแฮะ
เป็นแม่กะแล้งแม่กะไม้นี่บ่
แม่น
เป็นแม่กะแล้งบ่มีลูกเนาะ
โดยลูกเราหมดตายแล้ว
พอได้ ได้อยู่ลูกนะแต่ว่าลูกนั้นเสียไปแล้ว
โดย
อ๋อก็เลยเดืออยู่สองเท่าบัดนี้
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอานี่ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจทั้งแม่ของน้อง น้ำเนาะซื้อกล้วยเราจะขายให้ เครือหนึ่งนี่สิบห้าพันกีบพี่น้อง แต่ทั้งแม่น้องน้ำนี่ก็สงสารก็เลยเอาให้ไปเครือหนึ่งสามพันไปเลย แสนหนึ่งพุทธศานี่เนาะหาเครือนี่
โดยแสนหนึ่งเลย
ตัวพี่น้อง นี่ก็น้ำใจของน้องเพิ่น มีของฝากของต้อนให้ทั้งทีมงานว่าซั่นก่อนกลับว่าซั่นเนาะ
โดย
แต่ก็จะเดินทางเมื่อแรงนี่แหละ
โดย
ออกจากนี่แล้วก็แม่นเก็บงานเก็บการแล้วก็เมื่อเด้อเพื่อฮอด
อืม
พุ่นแหละเมื่อ เคลียร์งานทั้งนั้นแหละกลับขึ้นมาแล้วก็จังค่อยว่ากันใหม่
โดย
อ่า กลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นหลุมห้องน้ำเพิ่นนี่กันเนาะ อันนี้ห้องน้ำไผอันนี้นะ
เพื่อนหลัง
อ๋อหลังนี้
โดย
อืมอืมอืมมันก็เนาะดินเพิ่นบ่ตอนนี้นะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เออไปซะแล้วเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแต่เครื่องงามๆอืมนี่เลย น่าสิเป็นกล้วยมือนางบ่จักมันยาวๆเลยพี่น้องคักซับ เดี๋ยวบ่ต้นมอๆสิฮอดหน้าพ้นก่อนเดี๋ยวสิมาหาขอซื้อน้ำเพิ่น เพื่อปลูก คักอยู่ มีแต่เครื่องงาม ไปพร้อมแล้วบ่ ไหวสร้างเฮ็ดแท้
อืม
อืมตกใจเด้พี่น้องบ่ตกใจเด้อ แน่แล้วบ่ มีหยังน่ะ
ของไผนี่
กินแล้วบ่ลูก
ยังมันแล้วแล้วนี่
<laughs> เอ่อยังอีกแน่บัดนี้
ยังแล้ว
หือ
เมียนอะไรนะ
อืมยังอยู่บ่
เจเจมันนะ
ว้าเฮ็ดว่าก็ได้เนาะ
โดย
น้องเนาะ
โดย
เออ ไปเชิญเฮ้ยบัดนี้เดี๋ยวมันสิยืดสิยาวล่ำลาก่อนเนาะกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
อ่าเดินทางก่อนบัดนี้ <laughs> ข้าวเราอยากเอาให้ว่าซั่นกล้วยก็อยากเอาให้
บ่
มีแต่ว่าอ้ายน่ะบ่เอาเด้ออย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้ออ้ายขอบใจหลายๆ
โดย
เอาไว้ชู นั่นล่ะครอบครัวเจ้ากินซะ
โดย
เออบ่เป็นหยังขอบใจขอบใจ น้ำใจของน้องเพิ่นเนาะทั้งเบิดครอบครัวแหละพี่น้องเอาให้ทีมงานว่าซั่นตำตั้งแต่มื้อเช้านี่ ตึมต่ำตึมต่ำอยู่เนาะ
อืม
กล้วยกล้วยบ่แก่บ่
โดย
กล้วยน่ะแก่อยู่บ่ยาวชุกคาเครือบ อ่าแสนนึงบ่ได้น่ะเราซื้อน่ะ
เอ้าเราซื้อให้แล้วบ่
เราซื้อเห็นเห็นเราว่าถามแม่เจ้าซื้อมื้อเช้านี่บ่เนาะ
โดย
อืม เตรียมไว้สิให้ทางทีมงานเราวะ คนละวีสองวีก็เอาเราวะ อ่าน้ำใจเพิ่น
เพิ่นยังกินบ่แล้วอยู่บ่
ฮะ ยังอยู่ ยังบ่ทันแล้วซับ
เขาเล่น
อืม
แล้วแล้วกิน
แล้วหรือบ่ ค่อยเข้าไปเมื่อกี้เอาส้มให้กำลังตักใส่ตักใส่อยู่ เออโอเคโอเคฉันพี่น้องเลยเนาะไปบ้านนี้อยู่ดีมีแฮงล่ะ
โดยสวัสดี
ให้กลับก่อนเนาะ
โดย
โดยมาอันขอไม้อันนี้
กินข้าวกินน้ำก่อนจักมื้อ
ฮะ ให้อ้ายกินข้าวนำ
โดย
โอ้ยขอบใจหลายๆล่ะ
โดย
พุ่นแหล้วลงไปพุ่นแหละว่าสิกินอยู่แถวนั้นแหละซื้อเครื่องซื้อของมาเลย
โดย
อืมหาเลาะลงพุ่นแหละเนาะเอารอเบิ่งรอชมน้ำกันในตอนต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตูนก็จะได้ขอล่ำลา หรือว่าจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน มาบ่ทันช่ำบ่บุญเลย
สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อสบายดี ไปพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง